วัดดีลูกไผ่ปากประแดก
กองมันนั่นละอีหาปากหมา
เออ
ว่าเป็นลูกไผ่พ่อจังไดมาบอกว่าแสบแท้
แซ่บจะไหนบ่เป็นผงชูรสได้นี่
ปาดีโท
บ่ต้องโทษมาดอกเหมารถมาโลด
ว้ายโธ
ปาดโทษหยังสมเบาดีแท้บ่เป็นแม่อยามาสอน ไปหาหอนตารางเงี้ยนคนฟังกูไปเจ
หมอจังไดบ่เป็นเป็ด
เป็ดจะไหนหมา
หยุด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 
แม่นผู้ใดล่ะนี่คือมาสะก้อยแท้
ไม่อย่างอีกอะ
อ่า
เจ้าเอเต็นนี่มัน
บ่เห็นแล้วอันยามันอันนี้แหม่
ไผอยากก่อนผู้นั้นเก่ง
เอากูกระเก่งด้วยนี่เก่งคือกันได้นี่ฟัดฟัดฟัด
ยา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 โอ้
นี่ปาดโทสมารอเล่นกับสัวแพนี่เก่ากุดล่างแท้นั่งอำเภอนี่ก็กินมาเบิดละตัวนี้
คู่หมีเลยคู่หมีเลยคู่หมีจะได้กินแล้วไปคู่หมีอ่ะ
เจ็บไหมคะย่า
ปิด
เจ็บอยู่ว่ายาขึ้น ว่าไม่ใช่ยากกูเด้อนี่
โอ้ยตายตายตาย
โอ้ยกันเลยสิตายถิ่นซื่อๆเนาะเป็นว่าหวานกับว่ามันตายแต่โดนแล้ว
ถ้าเป็นไปอุบลเป็นชนะเลิศเดี๋ยวผมจะบอกให้แต่ที่ตัวเนาะ
มาแม่ยืนหยังอยู่หันบักนุ่นนี่กันตีครับตีแน่โอ้ย มานางเด้อสิได้สู้ขวัญโอ้ยเฮียกะไร
รับที่เป็นหมอสูตรอีกเด้บัดที่นี่
ใช่
รับทุกบทบาทเลยตอนนี้
ปลาแพ้กูก็ได้มีแตะลิดจาก
บทบาทสุดท้ายก็ได้เป็นอุปสรรคพร้อมข่อยว่า
บอจ้า อดีตเจ้าอาวาส
บุแต่นายเนาะยุคกดลังนี่เจ้าตีแตกมาแล้วนี่เนาะ
บอแล้วแนวหนึ่งมาแตก
ไม่หยัง
หิน
บุเอาต่อต่อยังไม่ยากน้องข่อย
เออ นี่กระนบมือกันเด้อพ่อนาคแม่นาค
อืม
ผู้สาวนาคนั่นน่ะล่ะ
จ้า
บุ
อุ้ยคืองัวพันเนาะ
โอ้เป็นตาตอดปวดครับ
สีสีสีทีพาพ่อบวรแวนวิเศษอดิเดชเดโช
แม่นี่หลีอ่ะ
จ้า
ลงมา
แม่มันเนี่ยเจ็บอีหลีได้ว่าหั่นน่ะ
ไปนั่งอะไรสูงจังเลย
นั่งสูงไง คนชั้นสูง
ลงมาลงมาอย่าไปนั่งสูงมานั่งหน้าย่านี่มา
ได้เหรอ
ได้ โอ้ยอีหันที่ว่ากัตโลกกินแนวมึงเอ้ย
บอกแล้วอย่ามาล้อเล่น
ของเหม็นเหมือนขี้ไก่โปเลย
แล้วจะไปนั่งไหนล่ะย่า
ไปนั่งหน้าบ้านดูนะ
หมาแต่ไม่เลียปากหรอก
มีแต่รถแหละเขาจะตำมึง
โอ้ยแต่นายเนาะ
พ่อนางเอาตีนสินเลยเนาะเป็นแม่ยาแม่ยิ่งโอ้บัดได้แท้ลืมน้องเป็นผู้ชาย
อืม แม่นี่หลี ประธานไปเลยเห็นกี่กระเดียนตายแดดด้วย
ว้ายเอาเด้อตั้งใจอย่ามีเสียงเสียงพมเวสีมารบกวน
เขาว่าข่อยเด้เนาะ
บ่ได้ว่าจ้า
จำจำซื้อโรงเรียนนี่ไว้เด้อหมีนะ
สีสีสิทธิพระพรบวรแวนวิเศษ
เหมือนหมาเห่าอยู่ไหนเลยว่ะ
ขอนแก่นไอสมาลีลา อะไรคะ
เหมือนมีแต่คนมองหนูเลย
ก็หนูสวยไงลูก
สวยเหรอหนูสวยเหรอ
โอ้
ว้ายโอ้ไม่เป็นยังไง
น้อยสิ
ก็มานั่งนี่มานั่งข้างกูมึงนั่น
เว้ย
ใส่วิกใหม่ก่อน
หล่าเอ้ยแย่มาแรงจะไปยืนตันทางในโง่ค่อยบ่เขาคอกได้อเขาจะบอก
มันตื่นอยู่หรอก
เออ